ครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราด่วนมาประมาณห้าชั่วโมงครึ่งนะครับตอนนี้ถึงบึงกาฬเกือบมืดพอดีเดี๋ยวถ่าย บรรยากาศนะครับว่ามาเขย่าที่บึงกาฬเมทัลชีตด้วยนะครับว่าร้านพี่เขาจะเขย่าหลังคาได้แค่ไหนสวัสดีครับโอเคนี่ เอฟ ซี พี่พจน์เลยเนาะสั่งวันเดียวได้เลยโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกัน ขอบคุณครับ
มาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัว อยู่ไหน กันออกแฟนหน้า ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว
ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่
หรือว่ามีเศรษฐีมามัว
จังหวัดบึงกาฬนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ
มาแต่แข่งทัวแวะอยู่ที่หัวริม เวลาไม่
เข้าตรงถึงที่สุดเลยนี่
สั่งทีเดียววันเดียวนะพี่เนาะได้เลยถูกใจนะพี่นะ
สามสามโมงเช้าห้าโมงเย็นได้
<laughs> โอเค
มาส่งเจอตกใจเว้ย
มาจากไหนเนี่ย
กรุงเทพครับผมกรุงเทพใช่ครับใช่
กรุงเทพเลยบอก
ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมชุดนี้ หมื่นสามพันห้าร้อยค่าขนส่งแค่ห้าร้อยบาทนะครับเสียงดังดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ ยังไงโทรเข้ามานะครับมากับพี่ช่องพี่พจน์ยโสเลยนะครับตัวนี้ ไปดูใกล้ๆนะครับ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโก อยากจะเป็นไอ้หนุ่มมาดโก ถ้าเป็นฮีโร่น้องคงจะมองพี่แค่เป็นคนธรรมดา มีวาสนาแค่เพียงในห้อง อยากจะได้เป็นเจ้าของ โอ้ยเนื้อทองไม่มองบ้าง คนงามและช่างร้ายจริงเหลือ คนงามและช่างร้ายจริงเหลือเห็นพี่เป็นเสือเป็นสิงใช่ไหม
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นพี่และเดินหนีไปไกล
นี่อ่าเรามาส่งชุดเครื่องเสียงครับ
ก็ตั้งตามมหา
อ่าชุดออเดอร์หกนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าชุดนี้ออเดอร์หกมีอะไรมั่งนะครับ
อาชี
อ่าบ้านลูกค้าก็จะเข้ายากนิดนึงนะครับ
เป็น ได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
ชุดนี้นะครับมีปรีครอสหนึ่งตัวนะครับผม power พันวัตต์หนึ่งตัวนะครับผม
สิ่งที่เคยติด
ตู้เบสกลาง
แค่คิดให้ผ่าน
สิบ สองนิ้ว
ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย
แหลมหัวจรวดนะครับ ตัวนี้ อ่าสองใบนะครับ แล้วก็
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้น
ตู้ออเดอร์หกนะครับผมชุดนี้ สองใบ สวยๆนะครับ ตัวนี้
ความสวย ฐานะที่ยังล้ม
เดี๋ยวลองฟังเสียง
ป่วยพ่อรวยโปรดช่วย
เป็นไงครับเสียง ใช่ครับผม เป็นไงครับเสียงพอได้ไหมครับ ตัวนี้ พอได้แล้วครับ
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เอรัสสะ
ยังไงฝากเพจพี่พจน์ คนยโสด้วยนะครับผมหรือสนใจติดต่อสอบถามคุณกิติพัฒน์ สิงแก้วได้นะครับ ฝากเข้าไปกดแชร์กดไลค์เพจพี่พจน์คนยโสด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ